จังครั้งแรกเลย
Grand Opening อย่างเป็นทางการ
ครั้งใช่ก็ตั้งแต่ เลิกกับพี่เพชรมาก็มีคนนี้แหละค่ะที่เรารู้สึกว่า เอ้ย ดีที่ดีเอ้ยพูดไม่ถูกเลยอ่ะไม่เคย
เขินไหม
เขินว่ะ
เขินไหม
มันดี
เออก็แบบเอ้ยเอาเป็นคนที่เรามั่นใจดีกว่ามั่นใจที่สุดแล้วแล้วก็
ใช้เวลานานแค่ไหนถึงรู้สึกว่ามั่นใจอ่ะ
คนนี้รู้จักมาสักพักแล้วค่ะแต่ถ้าคุยกันจริงจังก็ประมาณ6 เดือนใช่ประมาณ6
อืม
เดือน
ไปเจอกันได้ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
คือว่าตอนนิวไปงานวันเกิดเพื่อน แล้วก็คนนั้นเขาเป็นเพื่อนของแฟนเพื่อนเราใช่แล้วก็ เจอเขาแต่เราไม่ได้อะไรเลยคือตอนแรกเราไม่ได้ชอบเขาเลยแล้วตอนแรกเขาอ่ะก็ไม่รู้ว่าเราเป็นแบบเป็นดาราด้วยเขาก็เห็นเราเออแล้วเขาก็แบบคือเรามองไปอะแล้วก็ไอ้ผู้ชายคนนี้แม่งมองเราอยู่ได้แบบหันไปกี่ที อุ้ยสบตาอยู่ได้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยก็มองอยู่ได้แล้วก็ไม่อะไรแล้วตอนกลางคืนคืนนั้นเลยประมาณตี 1เขาก็ส่งแบบข้อความมาใน IG ซึ่ง IG เขาก็ไม่มีรูปแล้วก็แบบบล็อกแล้วก็มีเหมือนลงรูปอยู่แค่ประมาณ20รูปเหมือนเป็นคนไม่เล่นโซเชียล
อ่า เออ
เออเป็นโซเชียลแล้วก็บอกว่าเอ้ยเราชื่อบ๊อบบี้นะเป็นเพื่อนของคนนี้คนนี้ที่เราเจอกันเมื่อคืนอะไรเงี้ย เราก็อ๋อโอเคโอเคเห็นเป็นแฟนเพื่อนของแฟนเพื่อนของแฟนเพื่อนเราก็เลยอะตอบแล้วหลังจากวันนั้นเขาทัก direct เรามาทุกวันเป็นเวลา3 เดือน
เออ
โดยที่เราแบบตอบบ้างไม่ตอบบ้างไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้ชอบเขาเลยค่ะ
อ่า
ใช่แล้วก็มีไปเจอบ้างเพราะว่าเราไปกับเพื่อนเราเขาก็มากับแฟนเพื่อนเราอย่างเงี้ยคือในช่วงที่เจออะไม่รู้พี่เป็นหรือเปล่าเวลาที่เราไม่ได้ชอบใครอะเราจะเป็นตัวเองแบบ100%
อ่า
ถึงแม้ว่าเราบอกว่าเอ้ยถ้าเราคบกับใครเราจะเป็นตัวเองแต่มันก็จะมีความแบบแอบแอบ้างอยากทำอะไรให้เขาชอบแต่เนี้ยคือเราไม่ชอบเขาเลยเราก็เลยเป็นตัวเองแบบ100%แล้วกลายเป็นว่าเขาชอบที่เราเป็นเราในทุกๆอย่างเงี้ยเออหลังจากนั้นก็เขาก็เริ่มก็จีบมาเรื่อยๆค่ะเริ่ม
แล้วเราไปแพ้ใจตอนไหนที่บอกว่าเราไม่ชอบแล้วไปแพ้
ตามเราไป Tomorrowland ปีที่แล้ว เออเขาก็ตามเราไปที่งาน Tomorrowland แล้วก็นั่นก็มีโอกาสที่ได้แบบเหมือนอยู่กับเขามากขึ้น
อืม
เราก็ได้เห็นเขาในมุมต่างๆได้แบบเอ้ยลองเปิดใจมองเขาในอีกแบบนึงบ้างได้คุยกันมากขึ้นอย่างเงี้ยเขาเป็นคนสุภาพบุรุษให้เกียรติเรา แล้วเป็นคนตั้งใจจีบเราอะ get ไหมคือแบบไม่อายถ้าฉันจะแบบอยากเจอฉันจะบอกอยากเจอฉันชมว่าเราสวยเขาก็ไม่อายที่จะชมก็คือแบบก็เออเขาเป็นคนน่ารักเอ้ยเขิน
เออ
แสดงว่าเขาเป็นสายเอาใจสายลุกด้วยอะไรอย่างงี้ด้วย
เฮ้ย ลุกลุกเลยลุกเลยลุกเลยเอาใจด้วยค่ะ
แล้วก็เอาใจเก่งด้วย
จริงมัน
ทายาทหมื่นล้านล่ะเรามารู้ตอนไหนมาเฉลยตอนไหน
มีวันที่เขามา
ยาย่าหมื่นละ มันเป็นธุรกิจครอบครัวเขาคือแบบเพื่อนเราก็บอกตั้งแต่แรกๆที่เขามาจีบแล้วว่าเอ้ยเนี่ยเขาทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบไม่ได้สนใจอย่างที่เราบอกเราไม่ได้มองเขาตรงนั้นคือถ้าเรามองเขาตรงนั้นอะเราคบตั้งแต่ อาทิตย์แรกที่เขามาจีบแล้วนี่แบบ3-4 เดือนเราก็ยังไม่ชอบเขาอย่างเงี้ยเพิ่งมาชอบตอนหลัง
อย่างตอนแรกที่เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเราเป็นดาราเลยเขามารู้ตอนไหนว่าเราคือนิวเคลียร์
ๆค่ะ ก็รู้หลังจากคืนนั้นเขาก็ไปถามเพื่อนเขา
อ่า
อ่านั่นแหละ
แล้วเขารู้อ่ะขอโทษค่ะเขารู้ไหมคะว่าเออเราเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว มีลูกแล้วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
รู้ค่ะ
ซึ่งเขาก็
เขาก็สืบเลย
โอ้
อย่างแบบคือคนอะไรจะมาบอกเราว่าเธอเราไปนั่งรูดไอจีเธออยู่2 ชั่วโมงไปถึงรูปแรกๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ เออเนี่ยเขาเป็นคนพูดตรงๆอ่ะเออทำอะไรก็ไม่เก๊กไม่อายอย่างเงี้ยค่ะใช่
แสดงว่าเขาก็ไม่ได้ติดเรื่องอะไรแบบของเราเลย
ไม่ติดไม่ติดค่ะ
แล้วตอนเราบอกว่าเราจะแบบเปิดตัวแล้วนะในไอจีเขาว่าไงบ้างคะ
ไม่บอก
เอออันนี้ก็คือเซอร์ไพรส์เขาด้วยเหรอ
เปิดเลยอย่างนี้เหรอ
เซอร์ไพรส์
แล้วเขาว่าไงบ้างพอมีภาพเขาออกสื่อ
เขาก็ช็อกเพราะว่า เขาแบบเขาช็อกตรงที่ทำไมมีข่าวเขาทำไมเขารู้ได้ไงว่าเขาทำงานอะไรทำไมรู้ชื่อเล่นทำไมรู้อะไรอย่างเงี้ยบอกเธอไม่รู้พลังโซเชียลหรอเธอไม่รู้พลังของนักข่าวเขาคือเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับวงการเลยค่ะแล้วหลังจากนั้นคนก็โทรมาหาเขาทั้งวันเลยอย่างเงี้ยเขาก็แบบตกใจ
อ่า
ก็จริงๆไม่เคยมีชื่อเขาปรากฏหรือว่า
ใช่
มีชื่อ
เขาบอกว่ารู้ได้ไงชื่อบ๊อบบี้
เปิดวาร์ปแล้วหนึ่งตอนนี้
ใช่บอกเนี่ยพลังแห่งชาวเน็ตเธอ
เขาก็โอเคใช่ไหมคะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยฉันไม่อยากเปิดอะไร
เขาโอเคค่ะเขาก็ happy เขาไม่ได้มีอะไรต้องปิดอยู่แล้ว
คนก็อิจฉานิวเคลียร์ไงตอนนี้ทั้งหล่อทั้งรวยมันโปรไฟล์มันไป
ขอใจฟูบ้างเถอะไม่ได้ใจฟูมาตั้งนานแล้วนะ อืม
มันจะหวานได้ยิ่งกว่านี้อีกไหมคะ
ไม่รู้เขาก็บอกว่าเขาแบบไม่มีโปรโมชั่นเขาก็เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรก ค่ะ
ไทก้ามีโอกาสได้เจอ
เจอ
เป็นยังไงมั่ง
ไทก้าชอบ
เข้ากันได้เลย
เอออีกอย่างหนึ่งที่นิวชอบคือเวลาเขาอยู่กับไทก้าแล้วแบบ เอ้ยมันเขาเข้ากันได้อะแล้วเวลาที่นิวต้องไปอยู่กับไทก้าเขาไม่เคยงี่เง่าว่าแบบเอ้ยเอาเวลานั้นมาอยู่กับเราบ้างสิหรือมาหาเราบ้างสิอะไรเงี้ยเขาก็คือให้เวลาเรากับแบบลูกเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ขออนุญาตถามเราอธิบายกับลูกยังไงเออคนนี้ยังไง
เพื่อนแม่
เอ
อ่า
อเขาจะบอกว่าเป็นเพื่อนอยู่
เราก็บอกเป็นเพื่อนแม่เพราะก้าก็คือเจอเพื่อนนิวกับเพื่อนพี่เพชรมาแบบตลอดตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเนี่ยนี่เป็นเพื่อนแม่เพื่อนสนิทเออเขาก็จะเอ้ยมามีเจอเพื่อนคนนี้บ่อยเพื่อนสนิทอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้มีคำถามอะไรมาก
ไม่ได้มีคำถามอะไร
อย่างพี่เพชรจ้าเขาก็บอกว่าเขาก็รู้จักกับพี่บ๊อบบี้มาก่อนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็มาเจอก็มาเล่นที่บ้านเลยมาเล่นกับไทก้าที่บ้านเขาก็มาเจอพี่เพชร โอเคค่ะพี่เพชรเขาก็โอเค เราก็สกรีนมาระดับหนึ่งแล้วว่าเอ้ยโอเคแหละเขาแบบน่ารัก
ความใจ ความใจฟูของเราตอนนี้มันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปได้มากเราคิดไปไกลถึงขั้นนั้นไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถามว่าคิดไหมมันก็คิดว่าอยากจะคบกันนานๆมากกว่าคิดว่าอยากจะอยู่ด้วยกันกันไปนานๆมากกว่าค่ะเพราะว่า มันอยู่ด้วยแล้วมันคนนี้มันเป็น feel แบบ อบอุ่นอะ
อ่า
เอ อเราก็ชอบ feeling นี้ก็อยากให้ feeling นี้มันอยู่ไปนาน
แต่ถ้าจะมีโอกาสได้มีข่าวดีเป็นครั้งที่สองเราก็ไม่ติด
ๆอ๋ออันนั้นยังไม่รู้นะคะแต่ถ้ามันจะมีก็ได้ไม่ติดแต่ถ้าไม่มีก็อยู่กันไปอย่างนี้ก็ได้
อย่างตอนนี้ความรู้สึกเราเองเปลี่ยนไปจากเขาไหมอย่างตอนแรกที่เราบอกว่าเราไม่ได้ชอบเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนี้กลายเป็นแบบว่า
เอาจริงพี่ไม่ใช่สเปคเลยอะคือนิวบอกตลอดว่านิวชอบเกาหลีเกาหลีโอปป้าเอ้
อ่า
อ่า
ยได้แบบหน้าไทยมาเชียวนะ <laughs> ไทยแท้ไทยแท้เลยเอออย่างเงี้ยค่ะก็
เราก็ยังเป็นตัวของเราไปแบบ
ใช่แล้วก็ยังเป็นเราแล้วเขาก็แบบเขาก็บอกเสมอว่าเอ้ยเราคือความสุขของเขาอะไรอย่างเงี้ยเวลาอยู่กับเราเขาก็มีความสุข
อ่าในความแซ่บความเซ็กซี่ล่ะคะตอนนี้เขามาเป็นแฟนแล้วอย่างเงี้ย
เออก็โอเค
เขามีแบบ
ห่วงไหม
ห่วงไหมล่ะเออ
ไม่เลยไม่เลยเขาให้เราเป็นตัวเองเต็มที่
อืม
เขาก็ชมตลอดเวลาเราแต่งตัวอะไรเรามั่นใจหรืออะไรเขาก็เอ้ยสวยไหนเซ็กซี่เออก็สวย
อืม
ใช่ค่ะยังแบบชมเก่งปากหวานแต่เราชอบไง
เออ เออ
เออเราชอบไงไม่ต้องมาแอบแอบชมก็ชมก็ชมมาเลย
เออ เอออย่างวันนี้เขารู้ไหมว่านักข่าวจะมาสัมเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
รู้เขาบอกเขาฝากบอกว่าจริงๆเขาชื่อแกร่งเขาไม่ได้ชื่อบ๊อบบี้
เออ
<laughs> ไม่คือพ่อแม่เขาว่าตั้งชื่อให้เขาว่าชื่อแกร่ง
แกร่งเหรอ
อ่า
แล้วเขาก็บอกว่าวันหนึ่งถ้าต้องเป็นข่าวเธอต้องบอกเขานะว่าเราชื่อแกร่ง
เออ
เอาไม่ทันแล้วคนเรียกบ๊อบบี้ไปหมดแล้ว
งั้นแสดงว่าหลังจากนี้ให้พาดหัวว่าแกร่งแล้ว
<laughs> คุณแกร่ง แต่บ๊อบบี้ไปแล้วก็บ๊อบบี้ไปเถอะ
เออ
ใช่เขาแบบเราชื่อแกร่งแต่แบบตอนเขาไปเรียนนอกคนเรียกออกเสียงไม่ถูกเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นบ๊อบบี้
งั้นก็เป็นแกร่งขีดบ๊อบบี้แล้วกันเนาะ จะเข้าใจตรงกัน
มันจะเยอะไปนะ
เอ็นดู
เออ
แกร่งบ๊อบบี้
ไฮโซแกร่งไหม
แกร่งบ๊อบบี้ศิลปีอย่างเงี้ยหรอ
ไฮโซแกรก
ยาวไปอ่ะเอ้ย
หนูอยากให้ใช้คำว่าอะไร ไฮโซแกร่งหรือไฮโซบ๊อบบี้
บ๊อบบี้ไม่อยากไม่ต้องมีไฮโซโหเขาไม่ไฮโซเลยไม่ไฮโซเลย
บ๊อบบี้ดีกว่าปะ
บ๊อบบี้
บ๊อบบี้แล้วกันเนาะบ๊อบบี้
เออบ๊อบบี้ไปเถอะ
เออ
โหไม่ถึงขนาดนั้นอะมันก็เป็นของที่บ้านเขาอย่างเงี้ยเออ ก็เออเขาก็งงเขาแปลกดีแม่เขาก็แบบโทรมาคุยกับเขาว่าเออโหขนาดนั้นเลยเหรอลงขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย ค่ะที่บ้านเขาก็มองแบบตลกตลกดี
แต่นิวเคลียร์มีโอกาสไปเจอครอบครัวเขาหรือยัง มีโอกาสไปเจอครอบครัว
อะไรนะคะ มีเจอคุณพ่อเขาค่ะมีไปเจอคุณพ่อเขาแล้ว